เป็นไงบ้างครับเมื่อวานนี้ครับสามตัวหน้าช่องที่วางไว้ให้นะครับก็เข้มมาทั้งสองตัวเลยนะครับแล้วก็จางไปแค่หนึ่งตัวนั้นนะครับไม่ว่าจะเป็นทางด้านอาร์เซนอลครับซันเดอร์แลนด์ครับพลาดแค่แบ็กเบิร์นโลเวลตัวเดียวเท่านั้นครับหักลบกันแล้วครับก็ยังได้บวกกันอยู่เหมือนเดิมครับพี่ในที่ตามหน้าช่องไปเนี่ยที่เอาไปแยกเน้นนะครับก็ต้องขอแสดงความยินดีด้วยละกันแต่ในครอบครัวนะครับช่วงการอาจจะไม่มาครับแต่ว่าตัวนี้ ยี่สิบ เค ที่วางไว้สองตัวครับก็ยังมาครบเหมือนเดิมเลยนะครับใครที่อยู่ในครอบครัวก็ต้องขอแสดงความยินดีด้วยละกันส่วนใครนะครับที่อยากหน้าทางฟุตบอลนะครับมากกว่าหน้าช่องหน้าไลฟ์แบบนี้นะครับก็ทางเข้าง่ายเลยใต้รูปโปรไฟล์ครับใต้รูปโปรไฟล์มีลิงก์อยู่จิ้มเข้ามาเป็นครอบครัวด้วยกันได้เลยนะครับหรือว่าจะ add บ้านเขียวมาก็ได้นะครับ แอด เอ็ม เอฟ ศูนย์ แปด มีแอดนำหน้าลองเปิดใจเข้ามาดูครับรับรองว่าเข้มจัดแน่นอนเอาละครับเหมือนเดิมครับมีสามคู่ครับมาให้เลือกเน้นเลือกเชียร์กันเหมือนเดิมครับก่อนที่ไปรับชมก็ฝากกดไลค์ฝากกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งครับเพื่อจะได้พลาดคลิปใหม่จากเฟรมมิดฟิลด์ด้วยนะครับไปที่คู่แรกกันเลยดีกว่านะครับเพื่อเป็นการเสียเวลาครับวันนี้ครับพามาที่ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกครับคู่ระหว่างด้านแอสตันวิลล่าครับวันนี้จะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนอย่างบาเยิร์นมิวนิคครับแอสตันวิลล่าครับผลงานห้าเกมล่าสุดถือว่าทำได้ดีมากครับเก็บชัยชนะไปได้ถึงสี่เกมครับแล้วก็เสมอหนึ่งเกมครับนัดล่าสุดครับก็บุกไปเสมอด้านอิปสวิชทาวน์มาสองประตูต่อสองเลยส่วนด้านทีมเยือนอย่างบาเยิร์นมิวนิคครับห้าเกมล่าสุดเก็บชัยชนะไปได้ถึงสี่เกมครับแล้วก็เสมอหนึ่งเกมครับนัดล่าสุดก็เปิดบ้านเสมอกันด้านเลเวอร์คูเซ่นมาหนึ่งประตูต่อหนึ่งเลยคู่นี้ครับให้มองไปที่ทีมเยือนอย่างบาเยิร์นมิวนิคได้เลยครับต้องบอกก่อนเลยว่าคู่นี้ครับไม่เคยเจอมาก่อนครับเพราะว่าแอสตันวิลล่าครับเพิ่งจะได้มายูฟ่าแชมเปี้ยนลีกในรอบหลายปีครับสวัสดีครับแอสตันวิลล่าครับจะมาในระบบแผน สี่ สี่ หนึ่ง หนึ่ง ครับสวัสดีครับแอสตันวิลล่าครับจะนำทัพมาโดยเอมิเลโนมาร์ติเนสแล้วก็เอสซีคอนซ่าครับแล้วก็ดิโก้คาร์ลอสหน้านะครับก็จะเป็นทางด้านมอร์แกนโรเจอร์นะครับแล้วก็โอลี่วัสกินครับลงช่วยทีมในค่ำคืนนี้แน่นอนส่วนทางด้านบาเยิร์นมิวนิคครับจะมาในระบบแผน สี่ สอง สาม หนึ่ง ครับผู้รักษาประตูครับก็จะเป็นทางด้านมาริโอนอยเออร์ก็คิมมึงแจของหน้านะครับก็จะเป็นทางด้านลามามูเซล่าแล้วก็ไมเคิลโอลิเช่ครับแล้วก็โทมัสมุลเลอร์ครับลงช่วยทีมในค่ำคืนนี้แน่นอนถ้ามองจากสิบเอ็ดตัวจริงแล้วครับผมมองว่าชุดใหญ่ทั้งคู่ครับบาเยิร์นมิวนิคครับสำหรับความพร้อมในลีกก่อนสัปดาห์ครับก่อนที่จะมาเจอแอสตันวิลล่าเนี่ยก็ไม่มีตัวเจ็บไม่มีตัวติดโทษแบนเลยนะครับคุณมาตอนนี้นะครับต้องบอกว่าอยู่กันครบถ้วนเลยนะครับนะครับอาจจะรับบทเป็นเกมเยือนก็จริงครับแต่ถ้ามองจากตัวผู้เล่นและขุมกำลังเตะครับผมมองว่าบาเยิร์นมิวนิคครับวันนี้ดูเหนือกว่าไปเห็นได้ชัดเลยนะครับและตั้งแต่เปลี่ยนกุนซือใหม่เข้ามานะครับบาเยิร์นมิวนิคครับช่วงนี้ครับเสียประตูยากมากครับก็ห้าเกมหลังสุดไม่เสียประตูเลยครับเสียให้แค่เลเวอร์คูเซ่นไปแค่หนึ่งประตูเท่านั้นครับส่วนด้านแอสตันวิลล่าครับผลงานช่วงนี้ก็ถือว่าทำได้ดีเช่นกันครับแต่ว่าเกมในบ้านครับหกเกมล่าสุดครับเก็บชัยชนะมาได้แค่สองเกมครับแล้วก็หลุดแพ้ไปถึงสามเกมเลยวันนี้อาจจะได้เปรียบเรื่องการเล่นในบ้านก็จริงครับแต่ถ้าเปรียบเทียบกันแล้วครับผมยังมองว่าบาเยิร์นมิวนิคครับวันนี้ดูดีกว่าครับและกระแพงวันนี้ครับเปิดแผงด้านบาเยิร์นมิวนิคครับเป็นต่อแค่ครึ่งช่วงตัวไหลไปที่ ศูนย์จุดเจ็ดห้า ครับถ้ามองจากกระแสวันนี้ครับและคุณภาพทีมโดยรวมครับผมยังมองว่าบาเยิร์นมิวนิคครับด้วยเรื่องประสบการณ์แล้วครับคิดว่าวันนี้ครับน่าจะบุกมาเก็บสามแต้มได้อย่างแน่นอนครับวันนี้ให้เลือกเชียร์ไปที่ บาเยิร์น มิวนิกได้เลยส่วนคู่ต่อไปนะครับยังอยู่ที่ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกครับคู่ระหว่างด้าน อาร์ บี ไลป์ซิกครับวันนี้เปิดบ้านด้านยูเวนตุสครับ อาร์ บี ไลป์ซิกครับผลงานห้าเกมล่าสุดเก็บชัยชนะไปได้สองเกมครับแพ้ไปสองเสมอไปหนึ่งครับนัดล่าสุดก็เปิดบ้านชนะด้านเอาบวกมาสี่ประตูต่อศูนย์ครับส่วนด้านยูเวนตุสครับห้าเกมล่าสุดยังไม่แพ้ใครเลยครับชนะไปได้สองเกมครับแล้วก็เสมอไปสองครับจะออกไปทางหน้าเสมอและส่วนมากครับนัดล่าสุดก็บุกไปชนะเจนัวมาถึงสามประตูต่อศูนย์เลย อาร์ บี ไลป์ซิกครับจะมาในระบบแผน สี่ สอง สอง ครับจะนำทัพมาโดยปีเตอร์กูเลซี่ก็เบนจามินเฮนริกแล้วก็บิลลี่ออบานกองหน้านะครับก็จะเป็นทางด้านเบนจามินเชนโกแล้วก็ลุยส์โอเปนด้าครับลงช่วยทีมในค่ำคืนนี้แน่นอน อาร์ บี ไลป์ซิกครับเกมวันนี้ครับจะขาดผู้เล่นอย่างด้านอาแวนเชลกอครับที่มีอาการบาดเจ็บอยู่ครับต้องรอเช็คฟิตอีกทีครับส่วนด้านยูเวนตุสครับจะมาในระบบแผน สี่ หนึ่ง สี่ ครับจะนำทัพมาโดยริคาโลซาโลนากองหน้านะครับก็จะเป็นทางด้านเคนานยิสดิสแล้วก็ดูซานวลาโฮวิดครับลงช่วยทีมในค่ำคืนนี้แน่นอน อาร์ บี เอส ซี ครับเจ้าถิ่นครับเกมแรกแพ้ไปให้กับทางด้านเอตโกมาดริดมาสองประตูต่อหนึ่งเลยและแมตช์นี้ครับต้องเตรียมตัวเปิดรังต้อนรับอย่างยูเวนตุสครับก็มองว่าผลงานก็ดีเช่นกันครับสำหรับด้านยูเวนตุสครับแต่ว่า อาร์ บี ไลป์ซิกครับเกมในบ้านครับก็มีผลงานที่แข็งแกร่งมากนะครับสิบสามเกมล่าสุดยังไม่แพ้ใครเลยครับเอาชนะไปได้ถึงเก้าเกมครับแล้วก็เสมอสี่เกมครับแต่ว่าวันนี้ครับผมให้เลือกเชียร์ไปที่ทีมเยือนอย่างยูเวนตุสได้เลยครับต้องบอกว่าวันนี้ครับโอกาสออกหน้าเสมอมีกว้างครับแล้ววันนี้ครับยูเวนตุสครับต้องบอกว่าตัวหลักครับลงครบทั้งหมดครับไม่มีตัวเจ็บไม่มีตัวติดโทษแบนครับและเกมเยือนของยูเวนตุสครับหกเกมล่าสุดครับแพ้แค่เกมเดียวครับชนะมาถึงสามเกมครับแล้วก็เสมอสองเกมครับคู่นี้ครับถ้าเปรียบเทียบขุนนักเตะและประสบการณ์ครับผมมองว่ายูเวนตุสครับวันนี้ครับน่าจะบุกมาแบ่งแต้มไปได้ครับและกำแพงวันนี้ครับเปิดไปทางด้าน อาร์ บี ไลป์ซิกครับเป็นต่ออยู่ที่ปอปาตากลมไหลไปครึ่งช่วงตัวครับผมมองว่ากระแสแบบนี้ครับมันแรงเกินไปครับบอลคู่นี้ครับมีสิทธิ์ออกหน้าเสมอครับ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ และต้องบอกก่อนเลยครับว่าคู่นี้ครับไม่เคยเจอกันมาก่อนนะครับเป็นครั้งแรกเลยวันนี้ครับผมเชื่อว่ายูเวนตุสครับเต็มที่น่าจะจบเสมอครับดีไม่ดีเนี่ยอาจจะมีเซอร์ไพรส์นะครับบุกไปเก็บสามแต้มได้เลยนะครับวันนี้ก็ให้เลือกเชียร์ไปที่ยูเวนตุสได้เลยของคู่ต่อไปนะครับคู่ระหว่างด้านเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดครับวันนี้เปิดบ้านด้านสวอนซีครับเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดครับผลงานห้าเกมล่าสุดเก็บชัยชนะไปได้สามเกมครับแพ้ไปหนึ่งเสมอไปหนึ่งครับนัดล่าสุดเนี่ยก็บุกไปเสมอด้านพอสมานมาศูนย์ประตูต่อศูนย์เลยส่วนด้านสวอนซีครับผลงานห้าเกมล่าสุดเก็บชัยไปได้สองเกมครับแพ้ไปสองเสมอไปหนึ่งครับนัดล่าสุดครับก็เปิดบ้านเสมอกับวิสตันมาหนึ่งประตูต่อหนึ่งเลยคู่นี้ครับให้เลือกเชียร์ไปที่เจ้าบ้านอย่างสวอนซีได้เลยครับต้องบอกก่อนเลยว่าคู่นี้ครับเหมือนจะเป็นบอลบ้านใครบ้านมันครับเพราะว่าเจอกันมาห้าเกมล่าสุดเนี่ยก็ผลัดกันแพ้ผลัดกันชนะมาตลอดครับและเจอกันมาเกมล่าสุดครับในปี สองพันยี่สิบสาม ครับก็เป็นฝ่ายทางด้านสวอนซีครับเปิดบ้านชนะไปได้ถึงสามประตูต่อศูนย์เลยแล้ววันนี้ครับเชฟฟิลด์ครับจะมาในระบบแผน สี่ สี่ หนึ่ง หนึ่ง ครับโดยมีคีฟมัวครับยืนหน้าล่าตาข่ายอยู่ครับเป็นหน้าเป้าครับและใช้คลาสซัมอาร์เล่ครับเป็นตัวลุกแนวกลางครับส่วนด้านสวอนซีครับจะมาในระบบแผน สี่ สอง สาม หนึ่ง ครับโดยมีเลียมคัสเลนครับยืนหน้าเป้าและใช้โอลิเวอร์คูเปอร์ครับยืนกลางรุกในค่ำคืนนี้ครับคุณครับถ้ามองจากผลงานโดยรวมนะครับผมยังมองว่าเชฟฟิลด์ครับวันนี้ผลงานดีกว่าครับแล้ววันนี้ครับเชฟฟิลด์ครับจะได้เปรียบเรื่องการเล่นในบ้านตัวเองนะครับแรงจูงใจมากกว่าครับยิ่งเกมในบ้านเนี่ยพวกเขาเนี่ยค่อนข้างทำได้ดีเลยนะครับก็สำหรับเกมในบ้านนะครับของทางด้านเชฟฟิลด์ครับห้าเกมล่าสุดยังไม่แพ้ใครเลยครับนัดล่าสุดเนี่ยก็เปิดบ้านชนะด้านดาร์บี้เคาน์ตี้มาถึงหนึ่งประตูต่อศูนย์เลยส่วนสวอนซีครับเกมในบ้านอาจจะดูดีครับแต่ว่าวันไหนที่รับบทโดยเป็นเกมเยือนครับก็ยังมีหลุดมีรั่วเห็นอยู่ครับห้าเกมหลังสุดสำหรับเกมเยือนครับชนะได้แค่หนึ่งเกมครับแล้วก็แพ้ไปถึงสามเกมเลยก็ผลบ่งบอกว่าสวอนซีครับเกมเยือนไม่ค่อยดีครับแล้วก็กองหลังเนี่ยค่อนข้างรั่วครับและที่สำคัญครับกองหน้าครับไม่ค่อยได้ทำประตูเลยนะครับแล้ววันนี้ครับไปเจาะลึกกระแสภายในมาครับเรื่องขุนนางเตะและตัวผู้เล่นของทางด้านเชฟฟิลด์ครับต้องบอกว่าวันนี้ครับไม่มีตัวเจ็บไม่มีตัวติดโทษแบนเลยนะครับได้ลงครบเต็มระบบแน่นอนครับและกำแพงวันนี้ครับเปิดแม่งด้านเชฟฟิลด์ครับเป็นต่อแค่ครึ่งช่วงตัวครับไหลไปที่ ศูนย์จุดเจ็ดห้า ครับถ้ามองจากกระแสแบบนี้ครับแล้วมองจาก เฮดทูเฮด บอลบ้านใครบ้านมันครับผมเชื่อว่าเชฟฟิลด์ครับวันนี้ครับน่าจะเปิดบ้านเก็บสามแต้มไปได้อย่างแน่นอนครับวันนี้ใครเลือกเชียร์ไปที่เชฟฟิลด์ได้เลยสรุปสามตัวเน้นประจำค่ำคืนวันนี้ครับชอบไปทางด้านบาเยิร์น มิวนิคยูเวนตุสแล้วก็เชฟฟิลด์ยูไนเต็ดครับจัดให้สามคู่แบบเน้นๆกันไปเลยหรือว่าพี่เนี่ยนะครับที่ทางฟุตบอลนะครับมากกว่าหน้าช่องหน้าไลน์นะครับก็ทางเข้าง่ายเลยใต้รูปโปรไฟล์ครับใต้รูปโปรไฟล์มีลิงก์อยู่จิ้มเข้ามาได้เลยนะครับหรือว่าจะ add บ้านเขียวมาก็ได้นะครับ แอด เอ็ม เอฟ ศูนย์ แปด มีแอดนำหน้าลองเปิดใจเข้ามาดูครับรับรองว่าเข้มจัดแน่นอนวันนี้ครับสโลแกนเดิมครับวิเคราะห์ไม่นานตำนานตลอดไปครับสำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนขอทุกท่านเชียร์บอลอย่างความสุขสวัสดีครับ